อยู่กันในช่วงที่ 3 กับรายการ Horolive by Pat ค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้รายการ Horolive by Pat ของเรา ยังเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้าน โทรเข้ามาพูดคุยปรึกษาหน้าไมค์กับอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ได้ค่ะ โทรมาที่เบอร์ 029649079 ค่ะ 029649079 และตอนนี้ก็มีสายหน้าไมค์รอเราอยู่แล้วค่ะอาจารย์ เป็นสายจากคุณรำพึงจากบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณรำพึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรจะถามอาจารย์แพทคะ
ถามเกี่ยวกับความรักค่ะ
ความรักนะคะ
ค่ะ ขอวันเดือนปีเกิดคุณลำพึงด้วยค่ะ
คุณรำพึงคะ
ค่ะ
ขอวันเดือนปีเกิดหน่อยค่ะ
3 ตุลา18ค่ะ
30 ตุลา 2518
ถามถึงในเรื่องของ
อยากทราบว่าแฟนที่มีปัญหาทุกวันนี้จะ
อะไรนะคะ
อยากทราบว่าแฟนที่มีปัญหาทุกวันนี้จะมีโอกาสคืนดีไหมค่ะ
อ๋อมีปัญหากันอยู่มีโอกาสจะได้คืนดีกันหรือไม่ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ คือตอนนี้เขามีผู้หญิงใหม่ค่ะ
มีโอกาสค่ะ ค่ะเขามีผู้หญิงใหม่อยู่อดทนค่ะเป็นช่วงวิบากกรรมที่คุณจะต้องเจอนะคะแต่พอเนเมซิสขึ้นเนี่ยนะคะยังไงคุณกับเขาก็ตัดกันไม่ขาดค่ะนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาค่อนข้างสูงนะคะขอให้คุณเนี่ยอดทนรับกับสภาพนี้คืออยู่แบบอยู่ในภาวะนิ่งเฉยนะคะไม่ต้องยินดียินร้ายกับใครนะคะสิ่งที่อาจารย์เลือกมามันคือความโดดเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะความโดดเดี่ยวเนี่ยผู้หญิงถือดาบ
อืม อืม
ก็โดดเดี่ยวอยู่แล้วนะคะมีในเรื่องของ8เขาเรียกอะไร9ไม้9ไม้คือความรู้สึกที่มันค่อนข้างเบื่อหน่ายเซ็งกับสภาวะที่เป็นอยู่ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องชดใช้หรือว่าห่างเหินชั่วคราวนะคะเนี่ยมีในเรื่องของการพักลบไว้ก่อนนะคะแต่อีกในไม่ช้าในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะต้องกลับมาค่ะเพราะฉะนั้นทำใจดีๆไว้แล้วก็อยู่กับตัวเองไปก่อนดีกว่าในช่วงนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ คุณรำพึงได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะแล้วมีโชคลาภไหมคะ
ค่ะ โชคลาภ
คุณลำพึงเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะคะพอจูปิเตอร์ขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสอยู่นะคะของคุณมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศชายจะ
อืม
นำโชคให้กับคุณนะคะ
ค่ะคุณรำพึงก็ รออีกสักพักหนึ่งทั้งเรื่องของความรักแล้วก็โชคลาภ
ใช่นะคะ
ค่ะ ก็ใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณรำพึง ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะเท่าที่หนูรู้มาเนี่ยคืออาจารย์จะมีเรื่องของดูลักษณะโงเ่เฮงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลักษณะโงเ่เฮงเนี่ยอาจารย์ศึกษามายังไงคะอาจารย์
อ๋ออันนี้อาจารย์ก็ศึกษาจากอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของโง่เฮงนะคะคืออาจารย์รุ่งนภาอังคสุริกุลนะคะก็เป็น
อืม
ศิษย์ของท่านอาจารย์ก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของ โง่เฮงของแต่ละคนนะคะว่าคนแต่ละ แต่ละธาตุเหมาะในเรื่องของการทำงานลักษณะแบบไหนแต่ของอาจารย์เนี่ยก็จะพิเศษตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเดิมทีอาจารย์เป็น
อืม
makeup artist มาก่อนนะคะพอเป็น
ค่ะ
makeup artist มาก่อนเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการแต่งหน้า
อืม
เราก็เอาในเรื่องของเทคนิคของการแต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้งเนี่ยแหละเอามา ประยุกต์กันแล้วเอามา
ค่ะ
เขาเรียกว่าเอามา adapt กันนะคะก็เลยจะกลายเป็นคอร์สหนึ่งที่อาจารย์จัดเป็นพิเศษก็คือ
อืม
Astro Beauty จะเป็นคอร์สที่ในเรื่องของการสอนการแต่งหน้าเพื่อเสริมโหงวเฮ้งให้ถูกบุคลิกลักษณะของแต่ละคน
อืม
โดยเพิ่มสีสันของสาวแต่ละราศีเข้ามาด้วยว่าสีไหนทำแล้วถูกโฉลกกับใครอะไรอย่างนั้น
อืม อืม
เป็นคอร์สที่อาจารย์กำลังทำกับ Hololive ค่ะ
ค่ะค่ะสายต่อไปค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณยศจากสมุทรปราการค่ะสวัสดีค่ะคุณยศ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรจะปรึกษาอาจารย์คะ
คุณยศถามอะไรคะ
จะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการเงินโชคลาภอะครับ
การเงินโชคลาภค่ะ
ขอวันเดือนปีเกิดคุณยศด้วยค่ะ
วันเกิดวันเสาร์ที่20มีนาครับ
สอบ
2514อะครับ
ค่ะ
20 มีนา
2514
2514 นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ในเรื่องของโชคลาภมีประปรายแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้โชคเป็นตัวเงิน จะได้โชคเป็นของกินของฝากถูกตาถูกใจ
อืม
มากกว่านะคะของคุณยศนะคะ ถ้าถามถึงในเรื่องของการเงินในปีนี้นะคะ มีแต่เรื่องภาวะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เทพแพนนะคะ เป็นเทพแห่งกิเลสเหมือนกัน แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยหมดเปลืองไปกับเรื่องที่ไร้สาระอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะการเที่ยวเตร่ยามค่ำคืนต้องระวังนิดนึงนะคะคุณยศ
อืม
ครับผม
ก็
ค่ะ
ลดการเที่ยวลงหน่อยนะคะคุณยศช่วงนี้
ค่ะนะคะเดี๋ยวเงินจะไม่พอใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณยศ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เรากลับมาที่เรื่องของโงเ่เฮงเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์มีคอร์ส
ค่ะใช่ค่ะ
ที่จะเป็นคอร์สเหมือนกับแต่งหน้าแล้วก็เสริมโงเ่เฮงด้วย
เสริมโหงวเฮ้ง ค่ะใช่ เราจะสอนให้รู้ถึงว่า เนินไหนที่เราควรที่จะเสริมหรือดึงให้มันเด่น เพราะเนินเหล่านั้นเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของวาสนาชีวิตเรา
อืม
แล้วก็บางเนินก็ส่งผลในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะบางเนินส่งผลในเรื่องของบุตรและก็บริวาร
ค่ะ
นั่นแหละเราจะบอกเทคนิคเรื่องของการแต่งเพื่อดึงเนินตรงนั้นให้ใสสว่างอยู่เสมอ
อืม
เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะโทรเข้ามาพูดคุยปรึกษาหน้าไมค์กับอาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์นะคะก็โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 029649079 ค่ะ 029649079 ค่ะสายหน้าไมค์สายต่อไปค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณยุพาจากราชบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณยุพา
สวัสดีค่ะ
ค่ะมีอะไรจะปรึกษาอาจารย์คะ
เรื่องการเงินนะคะ
การเงินวันเดือนปีเกิดค่ะคุณยุพา
ค่ะ
21 มกราค่ะ 2511
21 มกราคม 2511
นะคะ ในเรื่องของการเงินตอนนี้มีปัญหาอยู่หรอคะ
ค่ะเดินไม่ค่อยคล่อง
อืม
นะคะมีภาระหนักๆในครอบครัวที่คุณยุพาเนี่ย ต้องรับผิดชอบอยู่เรื่อยๆนะคะการเงินก็เลยติดขัดนิดนึงนะคะแต่ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่พอที่จะเอาตัวรอดได้อยู่นะคะเพราะอูรานอสเกิดขึ้นคือเทพแห่งผู้ใหญ่นั่นเองนะคะผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณยุพานะคะผิวนิสัยใจร้อนเจ้าอารมณ์นิดนึงนะคะจะเป็นคนช่วยหรือจะมีข้อเสนออะไรพิเศษหรือดีๆมาทำให้การเงินของคุณยุพาดีขึ้นในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนที่อยู่ในบ้านนั่นแหละนะคะลองไปดูดีๆนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้นะคะถ้าเราติดขัดมีปัญหาเราปรึกษาคนลักษณะแบบนี้เขาจะช่วยเหลือเราให้การเงินเราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม
ดูแล้วมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือด้วย
ค่ะ ก็
ค่ะ แล้วเรื่อง
ต้องเข้มแข็งให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะคุณ
ค่ะ
ค่ะเรื่องโชคลาภช่วงนี้มีไหมคะ
ยุพา โชคลาภการเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะนะคะ
อืม
โอเบลิกเกิดขึ้นอย่าไปหวังในเรื่องของการโชคลาภเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เราเพิ่มภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะให้ทำงานหรือทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างโดยเฉพาะเอาอกเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ลักษณะที่อาจารย์ว่าไปเนี่ยคุณจะได้สิ่งดีจากเขากลับมามากกว่าโชคลาภอีก
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาเงินที่จะไปเสี่ยงโชคไปเอาอกเอาใจซื้อของผู้ใหญ่น่าจะมีอะไรกลับมาดีกว่านะคะคุณยุพาค่ะ
อ่าใช่ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าแต่ละเนินเนี่ยจะส่งเสริมของแต่ละอย่างถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
จะการแต่งหน้าแต่ละครั้งเพื่อที่จะไปเจอกับสถานการณ์ก็ต้อง
อืม
ไม่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะอย่างสมมุติว่าเรา อย่างการแต่งหน้าแต่ละครั้งของสาวราศีเมษสาวราศีเมษถ้าเกิดว่าเราจะไปเจรจาความหรือเราที่จะไปต่อรองกับใครที่มันเป็นเรื่องของการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีต้นธาตุอยู่แล้วนะคะมันมีความร้อนอยู่นั้นอยู่แล้วนะคะเราต้องทาปากออกสีออกแดงแดงกล่ำกล่ำหน่อยไม่ต้องแบบแดงแชดนะคะอาจจะเป็นลักษณะแบบแดงแดงกล่ำแบบแดงเลือดนกนี้ก็ได้จะทำให้การเจรจาหรือวาจาเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเฉียบขาดแล้วก็เฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องอาศัยสีสันเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ในเรื่องของการลงอายแชโดว์หรือลงตานะคะให้มันดู match กันแต่ใช้หลักในเรื่องของความกลมกลืนมากกว่าอย่าขัดแย้งกันถ้าปากแดงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสีตาเนี่ยจะต้องสีอ่อนลง
อืม อืมใช่ค่ะจะต้องแบบ
ใช่
ไม่ใช่มาหลุดมาทางหน้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่หลุดมาข้างหน้าไม่งั้นแย่งกันเด่นพอแย่งกันเด่นปุ๊บเราจะไม่เห็นความสวยงามเลยนะคะ
ใช่ค่ะมันจะกลายเป็นความตลก
ใช่นะคะ
<laughs> ค่ะสายหน้าไมค์สายต่อไปค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณแหม่มจากกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะคุณแหม่ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีอะไรจะปรึกษาอาจารย์แพทคะ
คุณแหม่มถามอะไรคะ
คือตอนช่วงนี้เพิ่งได้งานใหม่แต่ว่าอาทิตย์วันจันทร์อาทิตย์หน้าจะไปอบรมแล้วอยากทราบว่าที่งานใหม่เป็นยังไงบ้าง
อืม
ค่ะนะคะคุณแหม่มขอวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
อืม
18 เมษายน 2527 ค่ะ
18 เมษายน 2527 นะคะ
27 ค่ะ
ในเรื่องของงานใหม่ที่เข้าไปจะเป็นเช่นไรนะคะไม่ต้องห่วงค่ะอพอลโลขึ้นมานะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของการทำงานมีการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันได้อย่างดีและมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือโอบอุ้มนะคะ สิ่งที่อาจารย์เลือกมาได้ทั้งหมดเนี่ยแนวโน้มไปในทางที่ดีหมดเลยนะคะและผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองดูเราหรือว่าจะให้โอกาสเราไม่ได้มีแค่คนเดียวค่ะ
อืม อืม
อย่างที่รู้มีประมาณ2ท่านขึ้นไปท่านหนึ่งผิวคล้ำอีกท่านหนึ่งรูปร่างอวบๆท้วมๆผิวขาวนะคะ
อืม
จะเมตตาเราหรือคอยส่งเสริมช่วยเหลือเราและงานครั้งนี้คุณทำคุณจะได้รับตำแหน่งหรือได้รับหน้าที่อะไรที่สำคัญด้วยในอนาคต
ค่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกับการเริ่มงานใหม่นะคะคุณแหม่ม
ค่ะ
จ้าขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ